ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนลงโปรแกรมแปลงเสียงนะครับ วิธีการลงนะครับ เปิดเว็บนี้ขึ้นมาครับ ไปที่ดาวน์โหลด 64 บิตกับ 32 บิตนะครับ วิธีการดูนะครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วไปที่ This PC กดคลิกขวาครับ ไปที่ Property นี่ของผม 64 บิตนะครับ โอเค ก็ดาวน์โหลด 64 บิตไปเลย ผมดาวน์โหลดไว้อยู่แล้ว ก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ นี่ กด yes ไป next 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 install ตรงนี้ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า y นะครับ y พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กด next ไป finish โอเค ก็วิธีการใช้งานนะครับ กดดับเบิลคลิกไปเลย นี่มันจะขึ้นมาตรงขวาล่างนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวาไปที่ตัวมัน แล้วไปที่ turn on แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งไปที่ set voice นะครับ ถ้าคุณอยากฟังเสียงตัวเองไปด้วย คุณก็มาตรงนี้นะครับ ไปที่ลำโพงกดคลิกขวาไปที่ open ครับ อันที่ 2 แล้วไปที่ System นะครับ แล้วก็มาหน้า Recording ไปที่ไมค์คุณ แล้วก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะได้ยินเสียงตัวเองนะครับ โอเค อันนี้คือเสียงผู้ชายนะครับ
ก็เสียงมันก็จะใหญ่ๆนิดนึง อันนี้คือเสียงผู้หญิงนะครับ
มันต้องดัดอะแต่ผมดัดยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ ทุกคนก็ลองไปดัดดู
อันนี้ก็เสียงปั่นๆกันอะ โอเคโอเค
อันนี้ก็เสียงทีวีนะ โอเคครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย